นี้ฝั่งแดงมากันมีน้ำเงินมาซ้อนอีกลิกเตอร์ไปเปิดใส่ทางด้านคาเฟนี่มีทางด้านเบลโอ้โหยกอยู่นั่นแหละครับโอ้โห และอารัมต้องหนีครับโอฟิกเกอร์เสียไป2คนครับฝั่งสีแดงนะ เงิน 3K แล้วคีร่าครับฟาร์มรัวๆเลกเตอร์ไปเปิดใส่แล้วมีลูเมีย ulti ตามครับเกี่ยวคาเฟนี่และเลสเตอร์ไปได้ครับโอ้โหลูเมียของเบลเต็กครับเห็นอยู่ คิวกอดจะเอา โดนเลสเตอร์จับครับคิวกอดเรียบร้อยหายไปก่อนครับทางด้านฝั่งสีน้ำเงิน อาลัมจับลูเมียต่อ ได้ต่อด้วยและลิกเตอร์ไปเปิดใส่คีล่าจะไปงัดใส่ก็ไม่ไหวครับตรงนั้นเหลือแค่3คนแล้วฝั่งสีแดงกัน ครับอเลสเตอร์กับทางด้าน ล็อกซี่และทางด้านคิว เอนโซครับไม่สนเลยครับแม่จะตี dark อยู่ดีเพื่อนไปเปิดครับฉันไม่ตีก็ได้ครับมาเอาต่อเลยครับแล้วตรงนี้ ครับอะไรครับฉีเจอไบร์ทเจอดิกเตอร์ครับโอ้โหมาเวตาเลยครับไม่เอาเปล่าของตัวเองครับทางด้านแล้วเก็บฉี first blood ไปได้ครับฝั่งทางด้านสีน้ำเงินแล้วตรงนี้เดอะแฟลกับแก๊กจะมาเอาไบร์ทโดนซูเปอร์แมนไปขึ้นให้ครับก็เรียกว่าระเบิดคืนแล้วพ่นลมหายใจเป็นหนึ่งเฮือกและจะเอาแก๊กต่อครับโอ้โหตรงนี้เวทกันยับยับครับฝั่งสีเงินมีเพนมาแล้วครับตรงนี้และไบเก็บทางด้านแก๊กไปได้ครับแต่อย่าลืมครับเริ่มเกมมาวัน 8-9 วิมันก็เกิดแล้วนะฝั่งทางด้านเริ่มสีแดงนะ และมีทางด้านซิลิก้ามาจะเจอเพนอยู่แล้วได้ซูเปอร์แมนพ่นลมหายใจไก่ซิลิก้าไปหนึ่งเฮือกและมีลิกเตอร์มางัดไป1ไป2และมีเพนจะเก็บได้หรือเปล่าลิกเตอร์กำลังจะโดนเก็บเองยังมีพาริเอตหนีออกไปได้ครับลิกเตอร์จะฉีก็ตามติดชีวิตลิกเตอร์และเพนเก็บทางด้านซิลิก้าไปได้แล้วแต่ตรงนั้นก็ไม่ไหวครับโดนเพนทางด้านครับลิกเตอร์โดนเก็บไปเพนจะมาล้วงเก็บทางด้านนี้ไปได้เหมือนกันครับทางด้านฉีและตรงนั้นครับก็ตายไปเหมือนกันครับเพนอะไรกันวะครับโอ้โห โดนเบรเอ้าแล้วไบโดนแก๊กดึงไบไม่มีเอ้ยมี ulti อยู่ขึ้นฮอแล้วไบขึ้นฮอยังเอ้าไม่ขึ้นไม่ทันอ่ะไบโอ้โหไม่ขึ้นฮอแล้วครับคุณเลยเหรอ เฮ้ยผมดูหล่อไปนะแล้วด้านบอลขาดจับมือโดนไบโดนแก๊กดึงกลับมาไบยังคงตีอยู่ยุดกระชากลากถูอยู่เพนเข้ามาไบยังไม่เปิด ulti ออกเปิด ulti แล้วครับวอลขาดขึ้นมาลงมาได้แล้วแกนด้านครับนาเนมโดนเก็บไปได้แล้วเพนแอนโนเลตเข้าไปจะเก็บวอลขาดแต่ยังเก็บวอลขาดไปได้เหมือนกันลิกเตอร์เปิดมาลิกเตอร์เก็บเดอะแฟตไปได้เหมือนกันครับโอ้โหแต่แครี่ตรงนั้นตายไป2ครับแล้วซูเปอร์แมนแกหิวอะไรขนาดนั้นครับโอ้โหจะไปเอาแก๊กในป้ออ้าวเกือบได้เหมือนกันครับแม่ถอยดีกว่าครับแก๊กมันอ้วนครับมันถึกเกินครับแม่พ่นลมหายใจไปแก๊กบอกหอมฉันชอบดมอยู่แล้ว14 ตอนนี้แล้วไบร์ทมาแล้วครับขึ้นฮอที่ยังไม่ขึ้นครับไบร์ทมีซูเปอร์แมนมาคอยช่วยทางด้านวอลขาดขึ้นม้าลงม้าสำเร็จครับไบร์ทตอนนั้นครับฉีโดนทางด้านซูเปอร์แมนไถเก็บไปได้ก่อนแล้วตรงนี้วอลขาดลงมาก็ไม่ไหวครับเรียบร้อย5คนครับตรงนั้นฝั่งนี้เงินแล้วได้ไบร์ท ไปอยู่ไบร์ทขึ้นฮอสำเร็จครับโอ้โหไบร์ทขึ้นฮอก็ยาวครับมีเพนเข้าไปแอนโนเลตลวงรับตับแตกด้านหลังซูเปอร์แมนเข้าไปไถใส่เก็บทางด้านครับซีริก้าที่ตั้งป้อมไปได้และเหลือแค่คนเดียวครับเป็นผู้ที่น่าสงสารครับโอ้โห เจอเดอะแฟตครับเดอะแฟตฟิกเกอร์รวบไปได้แต่ตรงนั้นก็มีลิกเตอร์เข้าไปโจนให้ลิกเตอร์เข้าไปเอาเดอะแฟตรอขาดขึ้นมาจะเอาไบร์ทยังคงตีอยู่บอลขาดลงมาสำเร็จครับไบร์ทโอเคมึงขึ้นมาฉันขึ้นฮอครับโอ้โหต่างคนต่างขึ้นและเก็บไบร์ทไปได้ครับรอขาดเอาแล้วครับตรงนี้ซูเปอร์แมนเหลือคนเดียวตรงนี้ซีเดก้าตั้งป้อมจะตีซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนยังโดนอยู่แต่หน้าซีก้าไปตีใส่ลิกเตอร์แทนแล้วตรงนี้สลิมยังไงมันนัวเนียตัวเตจะจัดครับโอ้โหสลิมโดนเก็บโดนบอลขาดโดนทางด้านซูเปอร์แมนโดนบอลขาดเก็บไปได้ครับเหลือแค่ลิกเตอร์กับเพครับตอนนี้ เอาละครับตรงนี้ ไปเจอฉีกับทางด้านวอลขาดจะรอดหรือเปล่าครับไปเก็บฉีไปได้แต่วอลขาดไม่มีเกาะได้ครับขึ้นม้าครับโอ้โหไปขึ้นฮอครับทางด้านวอลขาดไม่มีม้าครับเรียบร้อยได้ไป2ครับฝั่งสีแดงครับเอาเรื่องครับถูกกระชาก ลากถูแต่ไวแก๊กมาดึงจอยไปได้แต่ตรงนั้นไม่มีใครอยู่กับแก๊กครับโอ้โหแล้วตรงนี้มาแล้วยีน่ามาควงสว่านเก็บโอเมนไปได้แล้วจะเอาทางด้านตรอนต่อครับยีน่าคอนโทรลเลยทอนวิ่งหนีหุ่นช้างสุดๆโอ้โหแก๊กดึงไปเจอนกครับแม่แต่มียีน่าครับรอ skill cooldown สำเร็จครับโอ้โหเก็บทางด้านตรอนไปได้ครับแม่ครับตรงนี้ คิวก่อนรอดักพุ่มเฮ้ยแก๊กดึงโดนทอนครับโอ้โหอย่างแม่นครับเก็บทอนไปได้แล้วคิวก่อนเจอทางด้านโมเลนหัวทุกคนที่อยู่ฝั่งหน้าครับได้คิกซี่ได้ทางด้านครับโมเลนไปด้วยแล้วจะได้ทางด้านแก๊กต่อครับโอ้โหว่าโนยูกรอดครับ ระเบิดทุกพลังครับทูตีทุกคนที่อยู่ฝั่งหน้าแล้วจะเอาเทลต่อคิวกอดยังหัวเทลเดี๋ยวยีน่ามารับคอยช่วยเทลแต่ไม่ทัน ลำไปเสพทางด้านคิวกอดไปได้แล้วตรงนี้โอเมนกับโอเมก้าอยู่ด้วยกันโอเมนโอดับเบิลโอดับเบิลโอว่าไงดับเบิลโอมีโอมีโมเลนมาคอยช่วยตีอยู่กับยีน่าเก็บโอเมก้าไปได้เหลือโอเมนคนเดียวโอเมนบอกฉันถอยดีกว่าฟิกเกอร์หนีออกไป12เท่ากันด้วย แต่ทางด้านโอแก๊กครับเริ่มมีพวกมาช่วยครับโอเมนเทวนัทมาแล้วครับโอเมก้าว่าไงฝั่งด้านบนก็มาเหมือนกันครับคิวกอดกัดทอนคิวกอดทอนคิวกอดตีโมเลนเกือบตายทำไมไม่ตีต่ออีกจึ๊กนึงครับโอ้โหเกือบตายแล้วทอนก็เรียบร้อยตายไปอีกหนึ่งครับซา ต้าเราจะบินใส่คิกแน็กครับบินหรือเปล่ากี่ stack เอ้าไม่บินอีกแล้ว3 stack 4 stack ครับเหมือนจะไม่บินครับโอ้โหเรียกว่ากระตุกกระติกนิดหน่อยครับไม่ใช่เพราะอะไรครับรอ stack หรือว่ารอให้ทางด้านครับคิกแน็กตายใจฟอเรนติโนยังหนีรอดไปได้จากแพนด้าครับโอ้โห และซิลหลวงใส่คิกซี่แต่ขาออกจะโดนป้อมตีแรงแล้วโดนยกไปหนึ่งทีเก็บทางด้านคิกซี่ไปได้แต่ขาออกเจอซูก้ามารับเก็บทางด้านซิลไปได้เหมือนกัน แล้วตรงนี้ฟอร์ทาด้านครับโอ้โห ซิลิก้าเจอซิปกับทางด้านสลิมตียับตับแตกครับเก็บทางด้านซิลิก้าไปได้กดไม่มี ใครเด่นเกินหน้าเกินตาครับโอ้แล้วซิลโอ้โหยังไงปล่อยข้อลูกมาโอ้มีเป็นเข่งแล้วกระโดดกระตุ้นกระตันซิลิก้ายังรอดไปอยู่แต่ซิลกำลังจะรอดไหมไอ้ซิปครับซิปซิลกูไว้แล้วคิกซี่เก็บทางด้านซิลิก้าไปได้ก่อนฟอร์เรนกำลังจะมาลิกเตอร์กำลังจะมาซิลกำลังจะมาฟอร์ด้ากระโดดเข้าไปทับเก็บซาต้าไปได้และขาลงเจอฟอร์เรนลำอยู่และแพนด้าเจอลิกเตอร์ขาระหว่างทางเก็บลิกเตอร์ไปได้อีกและคิกเนี่ยกำลังจะเอาซิลแต่จะเปลี่ยนใจไปช่วยไม่ได้หรือเปล่าไม่เปลี่ยนเจ้าซิลจะซิลมีซิลิก้าคอยช่วยหนุนหลังตีอยู่เก็บคิกแนกไปได้เหมือนกันนะตรงนี้ฟอร์เรนเจอซิปซิปโลหนีดีกว่าและสลิมยังคงตีฟอร์เรนติโนเก็บฟอร์เรนติโนไปได้ครับสลิม โอ้โห แล้วทางด้านซิลมาล้วงใส่สลิมซิปอมไว้ไม่ทันครับโอ้โหเก็บไปได้ครับสลิมแต่ก็เสียซิลิก้าไปเหมือนกันครับโอ้โหเรียกว่าผัดกันตายผัดกันแพ้ผัดกันชนะผัดกันฆ่าแล้วทางด้านครับซิลหิวครับจะไปเอา buff แดงของฝั่งสีแดงต่อและเรียบร้อยเจอซูก้ามาทันพอดีครับโอ้โหซูก้า MVP ไป นะฮะ ไม่ว่าเป็นไงเปเป็นไงบ้างอ่ะเราอ่ะโอ้แล้วตรงนี้ซิลไปเก็บแพนด้าไปได้ก่อนแล้วทางด้านนิกเตอร์ไปงัดใส่สลิมมีคิกแข่งคอยช่วยรับ wave อยู่ซิทางด้านคิกซี่ก็มีซิลซิปซิปก็มีและซิลมาเก็บได้ไหมไม่ได้ครับมีซิปอมเพื่อนเก็บไปเรียบร้อยแล้วสลิมกำลังจะโดนฟอร์เรนติโนเจนเทอร์แมนดิโอลดระยะปาดอกไปโดนสลิมแต่สุดท้ายไม่ได้แดกเข้าไปหาสลิมตายไปเองครับฟอร์เรนติโนและทางด้านซิปแม่5 ทุ่ม แล้วใส่ใจแล้วตรงนี้ครับคลิกแม็กโอ้โหลูกไปเช็คพุ่มเจอซิลต้องกระโดดหนีออกมาแล้วตรงนั้นจับคนใช้นายซาต้าเรียบร้อยเจอคิกซี่ยกและสตันไปอีกหนึ่งและทางด้านสลิมจะเอาซิลแต่นั่นมันคือซิลครับสลิมต้องใจเย็นๆและซูก้าไปเก็บซิลิก้าเอาครับลายไปคนละ1 2 1ครับโอ้โห แม่เสียไป1ได้มา1ครับอย่างเฮลไฮด้าโอ้ บินก็มี ด้วยเหรอแล้วตรงนี้ครับซิลก้าก็เอาซาด้าซิลยังหนีออกไปได้ซูก้าเตะกระโดดทับโอ้โหไม่ตายมีลิกเตอร์คอยป่วนแล้วมีสลิมมาจะเอาซิลได้แล้วในที่สุดครับซิลแล้วตรงนี้ครับเหลือลิกเตอร์กับฟลอเรนติโนคิกแนกไปกระโดดทับใส่ฟลอเรนติโนและเหลือเซลิกเตอร์ลิกเตอร์โดน3-1มีซาต้ากำลังจะมาช่วยซาน่าลิกเตอร์ยังไงไหวหรือเปล่ายังได้คิกแนกกระโดดทับเสร็จลิกเตอร์ไปได้ซาต้าบิน3 stack ลงมาเจอซิปโรใส่ทางด้านสลิมก็โดนซาต้าเก็บไปได้โอ้โห triple kill ครับมาแล้วคิกแนกของคุณหนิวมาช้าแต่มานะครับโอ้เก็บ ace ไปได้ครับฝั่งสีแดงแล้วหรือเปล่า ตรงนี้ครับคุณไมค์ทิกแนกเข้าไปกระโดดโดนซินก้าแรงอยู่ครับ ลิกเตอร์เปิดมาเตอร์แล้วตรงนี้คีปเหลือ1ตัวคือรถครับแล้วยังเคลียร์ได้หรือเปล่าเคลียร์ได้แล้วเรียบร้อยแล้วซิปโลออกไปข้างนอกไกลๆแล้วฟอร์เรนโตโนไปลำใส่ทางด้านซาดินแล้วคิกแนกตายไปตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันและซิปครับไปเก็บทางด้านซิลิก้าได้ยังไงวะครับนั่นโอ้โหออกของสะท้อนนั่นเองครับโหดจัดแล้วป้อมตรงกลางทางด้านซ้ายด้านบนแตกไปแล้วเหลือสลิมคนเดียวที่เข้ากันบ้านซิปตายไปแล้วตอนนี้คลิปกำลังจะเข้าสลิมต้องรีบเคลียร์คลิปยังไงสลิมเคลียร์ซิกตี้มาช่วยตันซิมตื้อได้ลิกเตอร์ได้ลิกเตอร์อยู่แล้วเซลตาต้ายังไงเซลตายเหลือทางด้านซูก้าซูก้ากับฟอเรนติโนซูก้าฟอเรนซูก้าฟอเรนยังไงซูก้าโอ้โหเจ็บตายไปหมดแล้วมังกรตีป้อมโอ้โหมังกรตายพอดีโอ้โห เหลืออีก10วิที่ได้กำลังเจอซาต้าวิ่งปรีมาตรงกลางครับโอ้โหเอาแล้วคลิปยังไงตีป้อมคลิปตีป้อมโอ้โหรถตีป้อม โอ้โห จบไปแบบว่าตรงหน้าจอของผมนะครับ ไม่มีฮีโร่อยู่เลยฝั่งตรงนั้นนะครับ